ทดลองจัดกระเช้าผลไม้จากสวนโชคชัย ปีหน้าเปิดรับออเดอร์แน่นอนครับ จะมีน้อยหน่ามีพุทราและก็ชมพู่ผลไม้3ตัวนี้เราจะรับจัดกระเช้าในปี 2565 ปีนี้เตรียมการครับ สำหรับท่านที่ต้องการอยากจะปลูกพุทราน้ำอ้อย 0884803518 ครับ ปลูก 6 เดือนได้เห็นดอก 9 เดือนได้เก็บผล เช่นเรากำลังเก็บอยู่ในขณะนี้ ติดต่อมาครับ โอกาสเป็นของคุณแล้วนะครับ อย่าปล่อยให้โอกาสผ่านเลยไปครับ ช่องทางการตลาดยังกว้าง เป็นสินค้าพรีเมียมได้นะครับ นี่คือแนวทางครับ สวัสดีครับ